ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ คณะรัฐมนตรีเคาะเกณฑ์ใหม่ เมาแล้วขับ ขัดขืนเป่า วัดแอลกอฮอล์สันนิษฐานว่าผิด คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวง ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสนอ เพื่อปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีการในการทดสอบปริมาณแอลกอฮอล์ครอบคลุมถึงการตรวจพิสูจน์ผู้ขับขี่ที่ไม่สามารถทดสอบด้วยวิธีตรวจวัดจากลมหายใจได้ โดยกำหนดวิธีตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ดังนี้ 1. ตรวจวัดลมหายใจ 2. ตรวจจากเลือดโดยต้องได้รับความยินยอมก่อน 3. ตรวจวัดจากของเสียอย่างอื่นจากร่างกาย เช่นปัสสาวะ โดยกำหนดให้ส่งตัวผู้ขับขี่ไปยังโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ในส่วนของหน้าที่พนักงานสอบสวนและแพทย์ ดังนี้ กรณีผู้ขับขี่มีพฤติการที่ทำให้เชื่อว่า ได้ขับรถขณะเมาสุราหรือของเมาอย่างอื่น ให้พนักงานสอบสวนข้อเท็จจริงว่า ได้กระทำการฝ่าฝืนหรือไม่ ได้ทุกกรณี ตามวิธีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ ในกรณีที่ผู้ขับขี่ยินยอมให้ตรวจพิสูจน์ แต่ไม่สามารถทดสอบด้วยการวัดจากลมหายใจ ให้พนักงานสอบสวนดำเนินการดังนี้ 1. ส่งตัวผู้ขับขี่ไปยังโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด และแจ้งเป็นหนังสือขอให้แพทย์ตรวจพิสูจน์ปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายบุคคล ภายใน 3 ชั่วโมง หรือแจ้งด้วยวาจา วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือวิธีการอื่น จากนั้นให้พนักงานสอบสวนแจ้งเป็นหนังสือ ภายใน 24 ชั่วโมง 2. ให้แพทย์เก็บตัวอย่างจากเลือด ปัสสาวะ หรือของเสียอย่างอื่น และให้ออกหลักฐานเป็นหนังสือแสดงผลการตรวจพิสูจน์โดยเร็ว 3. ให้สันนิษฐานว่า ผู้ขับขี่ที่ไม่ยอมให้แพทย์ตรวจพิสูจน์โดยไม่มีเหตุอันควรนั้น มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ให้แพทย์บันทึกการไม่ยินยอมนั้น และแจ้งให้พนักงานสอบสวนดำเนินการต่อไป ซึ่งแต่เดิมเจ้าพนักงานไม่มีอำนาจในการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์บางกรณี ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจไทยคู่ฟ้า